หวาดเสียวกันนิดนึงนะคะทุกคนแต่ว่าเอามาเตือนภัยกินอาหารจะได้ระวังกันนะคะคือมีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์ภาพบอกว่าเป็นฟิล์มเอ็กซเรย์ของคุณป้าคนหนึ่งอยู่ที่จันทบุรีนะคะจริงๆแกมาเอ็กซเรย์เหมือนเป็นช่วงสะโพกลงไปถึงขาแต่ปรากฏว่าพอจัดท่าถ่ายเอ็กซเรย์ออกมาแล้วมันกลายเป็นภาพนี้ที่เห็นกระจัดกระจายอยู่อะค่ะคือพยาธิหมดเลยค่ะเขาก็บอกหุยขนลุกมากๆเลยนะคะแล้วก็เพจ Drama Addict เนี่ยเอามาแชร์คือมีคนถามเยอะว่าโหยขนลุกพยาธิเยอะแบบนี้มันมันมาจากอะไรมาจากการกินเนื้อสัตว์ดิบหรือเปล่านะคะ Drama Addict ที่เป็นคุณหมอเนี่ยบอกว่ามันน่าจะมาจากการกินผักดิบหรือพูดง่ายกินผักสดนี่แหละที่เราชอบกินกันนะทุกคนแล้วอาจจะล้างไม่สะอาดแล้วในผักสดเนี่ยมันมีไข่พยาธิอยู่ผักที่เกษตรกรเขาปลูกเนี่ยแล้วบางทีใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกเนี่ยมันมาจากมูลน่ะหรืออาจจะมาจากแบบไม่รู้นะ Drama Addict บอกอึมนุษย์แล้วมันอาจจะมีไข่พยาธิปนอยู่นะคะพอเรากินผักสดเข้าไปใช่ไหมคะไอ้ไข่เนี่ยมันเข้าไปฟักตัวอยู่ในร่างกายของเรามันกลายเป็นพยาธิแบบนี้อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าพยาธิที่เห็นแบบนี้เรียกว่าพยาธิตืดหมูค่ะมันไปได้ทั่วร่างกายเลยนะคะทั้งแบบกล้ามเนื้อหัวใจอวัยวะต่างๆไปจนถึงสมองเลยนะคะมันเกิดจากเรารับจากแค่แบบไข่พยาธิเข้าไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอมันไปฟักตัวในร่างกายของเราอะค่ะมันก็สามารถเจาะผนังลำไส้เล็กชอนชัยออกมาแล้วก็ไปตามกระแสเลือดคราวนี้กระจายไปได้ทั่วร่างเลยนะคะเขาไม่ได้บอกวิธีการรักษาไว้แต่ยังไงก็คงต้องหาหมอแหละแต่เอาเป็นว่าอย่างนี้กินร้อนช้อนกลางล้างมือไว้ก่อนเลยในช่วงนี้นะคะรวมไปถึงถ้าจำเป็นต้องกินผักสดเนาะบางทีมันก็ผักสลัดบ้างหรือว่ากินแหนมกับแกงเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะล้างให้สะอาดก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยนะคะ